สวัสดี <coughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ ขออภัยค่ะ <coughs> อากาศเย็นค่ะ เพราะว่าบ้านคุณยายฝนตกทั้งวันทั้งคืนค่ะ วันนี้แม่บวรลักษณ์มีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกท่านแต่เช้าค่ะ เป็นผ้าไหมหลุดจำนำเมื่อวานก็ทำคลิปผ้ามือสองทั้งวันนะคะ แล้วก็ต่อหลุดจำนำค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะได้หยิบยกขึ้นเลยค่ะ เป็นผ้าหน้านางค่ะ คุณยายได้ผ้าหน้านางมาไว้ หลายวันแล้วไม่ได้ทำคลิป ค่ะลายร้อยดาวค่ะ หน้านางค่ะสามตะกอผ้าหน้านางสามตะกอนะคะ หน้านางสวยมากเลยค่ะ ดูหน้านางหน้านางเป็นตัวยันนะคะเขาเรียกหน้านางนี่ค่ะ เสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะ เพราะว่าตัวยันก็คือตัวที่เป็นอักษรตัวยันนี้ มีความหมายนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ตัวยันนี้นะคะ เป็นหน้านางค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะร้อยดาวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนร้อยดาวค่ะ เขาเรียกว่าลายร้อยดาวค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีด้วยลายด้วยช้างน้อยฝูงนี้นะคะ ช้างน้อยฝูงนี้จะเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะๆนะคะ ค่ะลายร้อยดาวค่ะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์สามตะกอนะคะ ของแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ เป็นลายร้อยดาว ไหมสามผ้าสามตะกอเป็นผ้าหน้านาง กระซิบเบาๆ 1,900 บาทค่ะ ค่ะ เพราะว่า 1,900 บาทเป็นในราคาพอหยิบพอจับอยู่นะคะ เป็นราคาหลุดจำนำอยู่ค่ะ เป็นหน้านางค่ะ ดูตัวยันนะคะ สวยมากค่ะ ตัวยัน ค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เป็นความหมายทางนั้นค่ะ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ใส่ผ้าหน้านางนะคะ ค่ะ เป็นยันไปในตัวของเราเลยค่ะ คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ค่ะ ลายร้อยดาวนะคะ หมายเลข14ค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลไปด้วยบายสีนะคะ ลายบายสีค่ะ นี่ก็หมายเลขชุดนี้เป็นชุดผ้าหน้านางค่ะ ค่ะ หมายเลข7ค่ะ มีไก่นะคะไก่ชมป่านะคะ ค่ะผ้าหน้านางทุกผืนเลยนะคะเป็นคลิปผ้าหน้านางค่ะ เมื่อดูตัวยันนะคะหน้านางนี้เป็นผ้ายันนะคะ มัดลายผ้ายันค่ะ ค่ะเสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยคุ้มครองอยู่เย็นเป็นสุขนะคะหน้านางนะคะ ค่ะมีความหมายนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะไก่ค่ะ เป็นไก่ชมป่านะคะ ค่ะลายไก่ชมป่าค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม หลุดจำนำเจ้าเก่าต้นตำรับหลุดจำนำนะคะเป็นหน้านางนะคะ หน้านางนี่มัดใส่เป็นมีความหมายนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ค่ะเป็นตัวยันค่ะหน้านางนี่เป็นตัวยันนะคะ 1,900 บาทค่ะ เสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ไก่ป่านะคะฝูงนี้กำลังชมดอกไม้อยู่ค่ะ ค่ะเป็นไก่ป่าสวยค่ะราคา 1,900 บาทค่ะ หน้านางนี่เป็นทุกผืนนะคะเป็นคลิปหน้านางนี่ก็ร้อยดาวค่ะเป็นสีโอรสนะคะ 1,900 บาทผ้าไหมสวยสุรินทร์ของแม่บวรลักษณ์นะคะผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวนี่ค่ะเป็นสีโอรสนะคะ เป็นลายผ้ายันนะคะลายยันนะคะหน้านางคือเป็นตัวยันค่ะตัวยันก็เป็นตัวที่ เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยเดิน ใส่ผ้าถุงพื้นนี้ไปไหนมาไหนก็คือมีพระคุ้มครองอยู่ตลอดนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นตัวยันนี่แหละค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ค่ะมีความหมายนะคะที่มัดใส่นี่ก็มีความหมายทั้งนั้นนะคะ เป็นผ้ายันหน้านางค่ะเป็นลายผ้ายันนะคะ ตัวยันตัวขอมตัว ที่ท่านพระ หลวงปู่ท่านลงไหนก็ต้องไป เวลาออกรถเจิมรถใหม่ก็เป็นทำตัวยันเนี่ยค่ะมัดติดหน้ารถให้นั่นแหละค่ะคือ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะร้อยดาวเป็นสีโอรสนะคะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ผ้าหลุดจำนำนะคะทักคุณยายมาได้นะคะ แอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะน้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะ ให้แอดไลน์เข้าหาคุณยายค่ะคุณยายจะเพิ่มเป็นเพื่อนนะคะถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วเวลาคุณยายทำคลิปนี้ มันจะเด้งขึ้นเร็วนะคะ จะได้ทันเพื่อนนะคะ เวลาผ้าไหมมือสองนี่ส่วนมาก ลูกค้าใหม่ไม่ค่อยทันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นสีขาวงาช้างค่ะ นี่ก็ยันนะคะ แต่ละผืนไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ เป็นตัวยันเป็นหน้านางค่ะ แต่เขาเรียกหน้านางแต่คุณยายเรียกลายผ้ายันนะคะ ค่ะตัวยันค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ไปท่านได้ไปนุ่งผืนไหนก็คือเสริมทรัพย์เสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านพร้อมค่ะ เป็นตัวยันนี่เป็นตัวภาษา พระท่านใช้นะคะ แต่ท่านก็ เอามามัดหมี่มาลงในผ้าถุงแต่ละผืนก็มีความหมายนะคะ ค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ผ้ายันนี่นะคะ ค่ะร่มเย็นเป็นสุขในตัวที่ท่านเอาไปนุ่งไปถือนะคะ ราคา 1,900 บาทพอราคาพอหยิบพอจับอยู่นะคะ ราคาหยิบจับได้ค่ะ เป็นผ้าหน้านางค่ะสามตะกอนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ขาวงาช้างค่ะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะ เป็นหมายเลข 19 นะคะ ค่ะ หมายเลข 19 ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ เป็นเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ เนื้อผ้าแน่นค่ะ ผ้าไหมสามตะกอแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสามตะกอผ้าสวยสุรินทร์นะคะ 1,900 บาทค่ะ เป็นลายผ้าเป็นหน้านางนะคะ ค่ะ เป็นผ้าหน้านางค่ะ หน้านางคือตัวยันนะคะ แต่ละผืนมีทุกผืนนะคะ เสริมทรัพย์เสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไปตรงไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยใส่ไปตรงไหนนะคะ คือร่มเย็นเป็นสุขค่ะ มีตัวยันติดตัวไปด้วยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักกับคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ หาหน้านาง 1,900 บาทค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีให้กับตัวท่านนะคะ 1,900 บาทค่ะ คุณยายว่าการมัดหมี่นี่ฉลาดมากนะคะ หาแต่ ลายมงคลมาประกอบนะคะ เป็นมงคลทั้งนั้นเหมือนบายสีก็เป็นมงคลนะคะ มีงานทีไรก็ต้องทำบายสีกราบไหว้เทวดาฟ้าเจ้าอยู่เบื้องบนนะคะ ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นลายบายสีเป็นบายสีนะคะ ต้องทำบายสีแต่ละงาน งานบวชงานแต่งก็ต้องมีบายสีค่ะ งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ ค่ะงานมงคลทุกอย่างต้องมีบายสีค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีนี่ค่ะ ลายบายสีข้างบนนี่ค่ะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนี่ค่ะ เนื้อผ้าแน่นมากค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะ เกรดดีนะคะ ค่ะ เป็นลายร้อยดาวค่ะร้อยดาวนี่ติดมาหลายผืนวันนี้ค่ะคุณยายไม่ได้เลือกผ้าเขาจะทำเป็นมัดมาไว้ค่ะ ยกมัด10 มัดค่ะ10 ผืนค่ะ ค่ะเป็นผ้าหน้านางราคา 1,900 บาทราคาพอหยิบพอจับนะคะราคาผ้าไหมหลุดจำนำอยู่นะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เป็นลายหน้านางค่ะหน้านางคือผ้ายันนะคะเป็นลายยันนะคะเสริมทรัพย์เสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านค่ะเสริมบารมีให้กับตัวท่าน แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะไปอยู่ตรงไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขค่ะลายผ้ายันนี่ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะร้อยดาวก็มีความหมายนะคะ ค่ะกระจัด ค่ะส่องแสงแวววับอยู่บนฟ้าก็คือดาวนะคะร้อยดาวค่ะ ลายมงคลทั้งนั้นค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ 1,900 บาทค่ะเป็นผ้าหน้านางนะคะ เป็นผ้าหน้ายันค่ะคุณยายเรียกหน้ายัน ค่ะเป็นลายตัวยันนะคุณยายดูไปแล้วนะเป็นผ้าเป็นตัวยันค่ะ ตัวยันก็ท่านอาจารย์แต่ละวัดก็ต้องไป เจิม รถอย่างนี้ก็ ท่านก็ทำตัวยันใส่ให้นะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ร้อยดาวหมายเลข13ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ ร้อยดาวมีหลายผืนนะแต่ว่าคนละลายคนละสีนะคะ ค่ะมันจะคนละลายค่ะ ร้อยดาวสีนี้ก็ออกไปอีกแจ่มจรัสไปอีกแบบหนึ่งนะคะแม่บ้านทุกท่านนะคะที่ดูคุณยายอยู่นะคะสวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะคุณยายตอบลูกค้าทำลายนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ ผ้าหน้านางผ้าหน้ายันค่ะ ค่ะเป็นยันนะคะคุณยายดูแล้วค่ะแต่ท่านเรียกในภาษาทั่วไปว่าหน้านางแต่คุณยายเรียกว่าผ้าหน้ายันค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเสริมทรัพย์เสริมบารมีให้กับตัวท่านนะคะยันนี้ค่ะ เสริมมงคลให้กับตัวท่านแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างถ้าได้ไปใส่ไปถือนะคะ ผ้าแต่ละผืนมีความหมายมากค่ะ ค่ะท่านจะมีความหมายมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะร้อยดาวผืนนี้ออกโทนสีฟ้าก็นะคะดูนะคะไม่เหมือนกันนะคะ ร้อยดาวแต่ละผืนค่ะ ค่ะแต่ว่าตัวยันนั้นค่ะเหมือนกันนะคะ มีตัวยันนี่เหมือนกันค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาค่ะเนื้อผ้าเกรด A ค่ะ ราคาพอหยิบพอจับอยู่นะคะ ตัวนี้หมายเลข9ค่ะ ลายสวยนะคะโดดเด่นทุกผืนสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ผ้าหน้านางสามตะกอนะคะผ้าสวยสามตะกอค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะหน้านางค่ะ ลายหน้านางคือลายตัวยันนะคะนี่ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านนะคะท่านไหนที่ได้ไปใส่นะคะ ท่านไหนที่ได้ไปถือค่ะ ค่ะราคาพอหยิบพอจับอยู่นะคะ 1,900 บาทค่ะคุณแม่บ้านพิจารณาดูนะคะว่าผืนไหนสวยในตาของท่านงามในตาของท่านค่ะทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ งามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะแต่ละผืนนะคะยันมีทุกผืนนะคะคุ้มครองท่านเสริมทรัพย์เสริมบารมี ในตัวท่านนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นลายขอเจ้านะคะ ท่านให้ใส่ชื่อว่าลายขอเจ้าค่ะ เจ้าหญิงสิริวัณวลีนารีรัตน์ท่านออกแบบลายนี้นะคะคือลายขอเจ้านะคะนี่ก็มีความหมายนะคะเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลไปกับตัวท่านนะคะเกี่ยวแก่กับ ท่านอยู่เบื้องบนท่านอยู่ด้านในก็จะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีให้กับตัวท่านทุกท่านนะคะ ค่ะลายก็มีความหมายนะคะลายขอเจ้าค่ะมีความหมายนะคะ สวยทุกผืนเด่นทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,900 บาทค่ะราคาพอหยิบพอจับอยู่นะคะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะลายขอเจ้าค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีมงคลไปในตัวท่านอีกลายปลายสีข้างบนเชิงล่างเชิงบน เป็นบายสีแล้วก็บริวารช้างน้อยค่ะบริวารช้างน้อยฝูงนี้จะมาเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะๆนะคะคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืน 1,900 บาทราคาพอหยิบพอจับนะคะเป็นผ้าหน้านางค่ะ ค่ะแต่คลิปอื่นแต่คุณยายไม่รู้นะคะแต่คุณยายอยู่ที่ราคาพอหยิบพอจับ 1,900 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะแต่ละผืนลายไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็หมายเลข28ค่ะ เต่างับก็มีความหมายนะคะเต่างับค่ะอายุยืนยาวเหมือนอายุเต่านะคะเต่าอายุยืนยาวนะคะ ค่ะเป็น100 ปีค่ะ200 ปีค่ะเต่าค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะถ้าอยากให้อายุยืนยาวเหมือนอายุเต่าให้ท่านเลือกผ้าไหม ลายเต่างับไปใส่นะคะแล้วก็มีผ้ายันด้วยค่ะหน้านางค่ะเป็นผ้ายันนะคะ ค่ะเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะ ค่ะยันนี้ค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยร่มเย็นเป็นสุขปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านนะคะ ค่ะมีความหมายนะคะตัวยันนี้ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะลายเต่างับมีความหมายนะคะ ค่ะอายุยืนยาวเหมือนอายุเต่านะคะ ค่ะช่างมัดหมี่ก็ช่างออกหาลายที่มีความหมายนะคะตามที่คุณยายดูนะคะ ดูไปแล้วมีความหมายเสริมทรัพย์เสริมบารมีให้กับตัวท่านนะคะ ใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนอย่าลืมกดติดตามให้คุณยายนะคะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะคนไทยใจดี ช่วยทุกยายช่วยคุณยายคลิปละผืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะเสริมทรัพย์เสริมบารมีให้กับตัวท่านนะคะเป็นลายผ้ายันหน้านางนี่ค่ะ เป็นหน้านางคุณยายเรียกลายหน้ายันค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะให้ดูภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าให้รักคุณยายไปนานๆนะคะ คุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกวันนะคะ ค่ะอย่าเพิ่งหมุนคลื่นนี้จากคุณยายไปนะคะคุณรักคุณยายนานๆค่ะ ค่ะช่วยเหลือคุณยายนะคะ ค่ะขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ ท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ